อยากเป็น HR ที่ทันสมัยต้องทำยังไงอยากเป็น HR ที่ทันสมัยเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทีมงานเพื่อให้พนักงานฟังเข้าถึงรับทราบเรื่องราวที่ HR จะสร้างให้ทุกคนเก่งและเติบโต HR ที่ทันสมัยผมก็ต้องตอบไปก่อนว่าสำหรับ Generation ไหน องค์กรของคุณคงต้องแบ่งทุกคนไม่เหมือนกันนะ คน Gen X คุณอยากทันสมัยกับ Gen X เป็นยังไง คุณอยากทันสมัยกับ Gen Y Gen Z Baby Boom มีอยู่ไหม คุณต้องทำยังไงในมุมเขาโลกออนไลน์การสื่อสารสำคัญที่สุด พนักงานคุณจะเห็นว่าเอ้ย HR นี่ทันสมัยเว้ยจากความรู้สึกเขา เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาต้องทำให้สัมผัสเจอจากอะไรหนึ่ง message ที่สื่อสารออกไป ประกาศ ลูกเล่นคำพูด เอาแบบ old fashion ออกไปเลย เพราะงั้นเน้นเชื่อผมสื่อสารด้วยวิดีโอ เปิดด้วยประโยชน์ที่เขาจะได้รับ เชิญชวนสร้างกิมมิคสื่อสารถ่ายทอดภาพ อย่าเป็นทางการ แฝงด้วยประโยชน์ที่เขาจะได้รับขยี้ให้เห็นภาพถึงความคุ้มค่า แล้ว HR คุณจะทันสมัย ลงลึกอีกนิดนึง ถ้าในแต่ละ generation คุณรู้ type ของพนักงานแต่ละกลุ่ม message สื่อสารก็แตกต่างกัน เพียงแต่ว่าวันนี้คุณสื่อสารในเรื่องที่เขาสนใจอยู่ แล้วคุณจะเป็น HR ที่ทันสมัย HR ทันสมัยมีความสำคัญมาก ที่จะนำสู่ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กร คิดดูสิครับ แล้ว HR คุณจะเติบโตเงินเดือนเพิ่มแค่ไหน ท่านเจ้าของธุรกิจไม่ต้องคิดเลย พนักงานมีประสิทธิภาพเจ้าของได้ประโยชน์แน่นอน ชวน HR และท่านผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการครับ ส่ง HR เข้าสู่โครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา CEO ฟรี คอมเมนต์มันได้เลยครับ
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา CEO HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด